Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ PafhanOfficial แล้วค่ะ แน่นอนว่าวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่จะต้องถูกอกถูกใจนะคะ ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรีดผ้าแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลบภาพเก่าๆนะคะ ลบความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับการรีดผ้าไปเลยค่ะ ที่จะต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ ร้อนใช้เวลานาน รีดยุ่งยากนะคะ แล้วก็ราคาเตารีดค่อนข้างสูงเลยนะคะ หรือเป็นเรื่องที่น่าเบื่อค่ะ แล้ววันนี้นะคะฝันมี item ค่ะที่ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนเลยค่ะ ทั้งรีดเร็ว รีดง่าย แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ ไปรู้จักกับเตารีดไอน้ำตัวนี้กันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนคะเตารีดไอน้ำ at home รุ่น Eco ค่ะ อยากบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาจะมาลบภาพความทรงจำเก่าๆของเพื่อนๆเลยค่ะ ที่ไม่ happy กับการรีดผ้านะคะ สิ่งแรกเลยคือเราไม่ต้องใช้โต๊ะรีดผ้าอีกต่อไปค่ะ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากๆในการรีดผ้านั่นเองนะคะ ข้อที่สองเลยคือฝันปลื้มสุดๆเลยคือเราจะใช้เวลาน้อยมากๆในการรีดผ้าค่ะ เพราะว่าเขาทั้งสะดวกนะคะ แล้วก็เบามากๆ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยุ่งยากต่อไปค่ะ และข้อที่สามน่าจะเหมาะนะคะกับคนที่รีดผ้าไม่เป็นเลยก็คือ ใครที่รีดผ้าไม่เป็นก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้ค่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายรีดไปเลยค่ะทุกคนเรียบหมดแน่นอนค่ะ และข้อที่สี่คือเราจะหมดปัญหาเรื่องของผ้าไหม้ไปเลยนะคะ ใครเคยมีเสื้อตัวโปรดแบบฝันบ้างค่ะ แล้วก็มีรอยเตารีดอยู่ตรงนั้น ใส่ไม่ได้อีกต่อไปค่ะ แล้วก็หาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าเศร้ามากๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเตารีดไอน้ำตัวนี้แล้ว รับรองว่าหมดปัญหาเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ที่สำคัญเลย สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไอน้ำที่ออกจากเตารีดตัวนี้สูงถึง หนึ่งร้อย องศาเลยค่ะทุกคนกำจัดกลิ่นอับได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปแกะกล่องเตารีดไอน้ำตัวนี้กันเลยค่ะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในหนึ่งกล่องนะคะ เขาก็จะมีตัวเครื่องเตารีดไอน้ำมาให้ค่ะ คู่มือการใช้งาน ถุงมือกันความร้อน ที่แขวนหัวรีดนะคะ เสาปรับระดับความสูง และหัวแปรงทำความสะอาดค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆติดตั้งเสาสำหรับปรับระดับความสูงเพื่อแขวนหัวรีดไอน้ำค่ะ
และตรงนี้นะคะทุกคนเราสามารถปรับระดับความสูงให้พอเหมาะกับที่เราจะรีดผ้าได้เลยนะคะ ตามสะดวกมากๆเลยค่ะทุกคน เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ต่อเข้ากับเสาตรงนี้ค่ะ เพื่อเราจะได้เก็บเตารีดไอน้ำของเราแบบนี้นะคะนี่
นี่คือตัวเครื่องเตารีดไอน้ำนะคะ เล็กกระทัดรัดมากๆเลยค่ะ และมาพร้อมปุ่มเปิดปิดนะคะ และปรับระดับความร้อนได้ถึงสองระดับเลยค่ะ ตรงนี้นะคะคือแท้งน้ำค่ะ สำหรับเติมน้ำก่อนรีดผ้านั่นเองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะว่าจะรีดไม่ทั่วถึง เพราะว่าหัวรีดไอน้ำตัวนี้เขามีช่องปล่อยไอน้ำถึง เก้า ช่องเลยค่ะ รับรองว่าร้อนมากๆแล้วก็ทั่วถึงแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะฝันรีวิวเตารีดไอน้ำก็ต้องรีดให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มรีดกันตัวแรกเลยนะคะ อุ้ยได้ยินเสียงเลยไหมคะทุกคนนี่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 ไอขึ้นเรียบร้อยค่ะฝันพึ่งเสียบปลั๊กนะคะไปพร้อมใช้งานทันที ยี่สิบ วินาทีหลังจากที่เราเสียบปลั๊กเลยค่ะทุกคนรสมากค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวนะคะเตารีดไอน้ำ at home รุ่น Eco ตัวนี้ค่ะบอกเลยว่าเล็กจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะคะคุณสมบัติจัดเต็มเลยค่ะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆค่ะไม่ว่าจะรีดเร็วรีดง่ายราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะแบงค์พันสองใบมีทอนด้วยค่ะถ้าใครนะคะสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของค่ะสามารถคลิกลิงก์นะคะที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวฝันจะโพสต์ทิ้งไว้ให้นะคะแล้วครั้งหน้าค่ะถ้าใครอยากเห็นฝันรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะอย่าลืมค่ะกด subscribe ช่องฝันด้วยนะคะครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอตัวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ